ไฮค่ะทุกคน วันนี้น้องเมมจะไม่พาไปไกล เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นแค่ไม่กี่ปีก่อน และกลายเป็นข่าวที่ทั้งโลกต้องหยุดฟัง มาดูกันว่าอะไรเกิดขึ้นในรายการวันนี้มีอดีตค่ะ วันนี้มีอดีต ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือคศ สองพันสิบแปด เกิดเหตุการณ์ที่ทั้งประเทศลุ้นกันแบบหายใจไม่ทั่วท้อง เมื่อมีรายงานว่าผู้ฝึกสอนและนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่จำนวน สิบสาม คน หายตัวไปหลังเข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย ภายหลังพบว่าพวกเขาติดอยู่ในถ้ำจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นแบบไม่คาดคิด และนี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่กลายเป็นปฏิบัติการระดับโลก เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การกู้ภัย แต่คือภาพสะท้อนของความสามัคคีระดับโลก ทั้งเจ้าหน้าที่ไทย หน่วยซิล และอาสาสมัครจากต่างชาติ รวมแรงจนกลายเป็นภารกิจที่ไม่ใช่แค่ช่วยชีวิต แต่ยังช่วยย้ำว่าความหวัง น้ำใจ และการไม่ยอมแพ้ คือพลังที่เปลี่ยนเรื่องเป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นจริง เรื่องราวในถ้ำอาจมืดมิด แต่สิ่งที่โลกได้เรียนรู้จากมันยังสว่างอยู่เสมอ รู้อดีตต่อยอดอนาคต กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ไว้ก่อน ไม่งั้นเมมหายไปในถ้ำอัลกอริทึมนะ อิอิ ทีมหมูป่าเข้าไปในถ้ำ เมมขอเข้าไปในใจเธอแทนได้ไหม